สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกันในวันสิ้นเดือนจ้า วันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 68 เบิ่งบรรยากาศโลดพี่น้อง ฝนก็ยังตกซิมซิซิมซิ บ่เป็นน้ำเป็นตอนดอก ตกพอหนหวยนี่แหมจ้ะ ย้อยเม็ดกะว่าได้ แต่ได้ยินว่าทางอื่นนี่ ทางอีสานตอนบนนี่ น้ำไหลหลากเด้พี่น้อง แต่อีสานตอนใต้นี่ อากาศประมาณนี้ค่ะ บ่ได้ตกแฮงเลยจ้ะ เอากะวันหยุดหลายๆ คนกะไปไสมาไสขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้อง ถนนมันมื่นค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย บรรยากาศจั่งซี้บ่เป็นตาออกนอกบ้านดอกพี่น้อง อยู่บ้านนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าอากาศมันอึมครึม เก็งเลขเด้อพี่น้องเอ้ย เลขสิออกแล้วจ้ะ ผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะ ฝันได้โตแดงจึ่งขึ่งก็อย่าลืมเด้อ แบ่งปันทักทายมาได้จ้า คลิปนี้เนาะค่ะ เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เป็นตัวเลขของคุณแม่ใบบุญ เป็นตัวเลขบอกบุญเด้อพี่น้องจ้า งวดหว่างหั้นแตกสนั่นบนล่างจ้ะ เป็นเลขธูป เพิ่นสิจุดเฉพาะวันโกนหรือวันพระ งวดหว่างหั้นเข้าของเพิ่น 63 กับ 65 ตรงๆ เลย เพิ่นบ่บอกไผเพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นเลยอยากเอาเป็นตัวเลขบอกบุญฝากพี่ตอนน้อง FC แฟนช่อง ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็อยากให้ร่วมสร้างโบสถ์เนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขของคุณแม่ใบบุญเนี่ย เลข VIP นี่เป็นตัวเลขบอกบุญอยู่แล้วจ้ะ แต่อันนี้เป็นตัวเลขธูปที่เพิ่นนำมาฝากพี่ตอนน้อง เพิ่นส่งข้อความมาบอกสาวบ้านนาว่าเอาไปฝากพี่ตอนน้องแน่ พอได้ร่วมบุญนำกัน เรียนเชิญเด้อพี่น้องจ๋า ยังเป็นตัวเลขบอกบุญเนาะค่ะ สร้างโบสถ์ทางวัดโพธิ์ทองพุ้นละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรายละเอียดจ้ะ ตามที่เพิ่นส่งมา เดี๋ยวสิขึ้นเป็น QR code เนาะค่ะ เป็นพร้อมเพย์นะคะ สามารถร่วมทางวัดได้โดยตรงเลยค่ะ บ่ผ่านสาวบ้านนาเด้อค่ะ ทางวัดได้โดยตรงจ้ะ เดี๋ยวสิขึ้นให้ในคลิปนี้ล่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจค่ะ ก็ฝากให้พี่น้องแฟนช่อง FC แชร์พร้อมค่ะ เนาะค่ะ ก็ให้บอกบุญคลิปนี้ให้มีโชคมีหมานนำกัน เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ ไปเบิ่งว่าคุณแม่ใบบุญเพิ่นส่งมาให้ว่าจั่งใดแหน่ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า เนี่ยค่ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนาเนาะค่ะ ฝากพี่ตอนน้อง เพิ่นบอกว่า สงสัยเทวดาสิลงมาซอยสร้างโบสถ์ สาวบ้านนาจุดธูปคืนวันโกนทั้ง 2 วันเลย แต่งวดที่แล้วบ่บอกไผค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนงวดที่แล้วจ้ะ นี่ งวดที่แล้วที่เพิ่นจุดค่ะ คุณแม่ใบบุญเพิ่นจุดจ้ะ เนี่ยค่ะ 65 แล้วก็ 63 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุดปังอีหลีจ้ะ งวดนี้เพิ่นเลยตัดสินใจบอก เพราะว่าเพิ่นอยากให้ร่วมบุญเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากให้ FC ร่วมบุญ ปกติแล้วเพิ่นบ่ได้จุดนี่ค่ะ สาวบ้านนาว่าจุดทุกงวดบ่ ปกติบ่ได้จุด เพิ่งได้จุดสองงวดนี่จ้ะ อันนี้คืองวดแรกนี่ เข้าบนล่างนี่จ้ะ ฟังดีๆ เด้อค่ะ สาวบ้านนาทวนให้ฟังนี่ อันนี้คืองวดแรกว่างั้น 16 สิงหา 68 นี่ 65 แล้วก็ 63 พี่น้องเอ้ย 8มาอยู่นี่กัน 8 6 5 3ตัวแตกเนาะพี่น้องจ๋า ค่ะ กะงวดนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วจ้ะ กะเป็นแนวทางบอกบุญนี่ค่ะ ร่วมบุญทอดกฐิน นี่เด้อค่ะ ที่เพิ่นบอกร่วมบุญนี่ค่ะ ร่วมบุญทอดกฐิน สมทบสร้างอุโบสถ ถวาย ณ วัดสว่างอรุณเนาะค่ะ บ้านโนนบ่อ วัดโพธิ์ทองนี่แหละจ้ะพี่น้อง ตำบลเมืองเต่าบ่ ถ้าสาวนาอ่านบ่ผิดจ้ะ แล้วก็อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย สารคามเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า วันที่ 12 13 ตุลาคมเด้อพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ผู้ใดอยากสแกนทางวัดนี่ค่ะ นี่ค่ะ สแกนได้เลยเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวชัดบ่ เนี่ยค่ะ คือสิบ่ชัดปานใด เดี๋ยวเสียสาบนาจะให้อีกเทื่อหนึ่งค่ะ สำหรับQR code สแกนร่วมบุญเนาะจ้ะ กะประมาณนี้ค่ะ ทอดกฐินจ้ะ ร่วมบุญกันกะ นี่แหละค่ะ ยังบ่เสร็จเด้อพี่น้อง ได้แค่นี้อยู่นี่ เพราะมันเป็นบุญใหญ่เนาะ สาบนาบอกบุญมา โอ้ บ่แม่นสิ 2 ปีแล้วบ่พี่น้อง ไปเรื่อยๆจ้ะ กะเป็นตัวเลขของแม่ใบบุญนี่ล่ะ เลข VIP เป็นเลขบอกบุญ แต่ว่าคลิปนี้งวดนี้เพิ่นได้จุดธูปเนาะค่ะ เพิ่นเห็นว่าเลขเข้า เพิ่นก็เลยจุดอีกงวดนี้จ้ะ เพิ่นบอกว่าเทวดาอาจจะอยากซอยสร้างโบสถ์ เอาพี่น้องจ้า ในงวดวันที่ 1 กันยา 68 เด้อค่ะ ธูปที่เพิ่นให้มาคือ 559 แล้วก็ 019 สองแท่งพี่น้องจ๋า สองแท่งจ้ะ งวดหว่างหั้นแตกบนล่างถึงสองแท่ง งวดนี้ อู้ พี่น้อง เลข 5995 นี่คือมักแท้กับ 1991 นี่แหม สาธุเด้อ ขอบารมีเนาะค่ะ หลวงปู่ศิลานี่ยืนอยู่นี่ ให้ได้ FC แฟนช่องได้เงินในเลขตัวนี้ล่ะค่ะ สามตัวนี่ล่ะ ธูปแท่งใดแท่งหนึ่งให้แตกเด้อ ปู่เด้อ บารมีหลวงปู่ศิลา ให้ FC แฟนช่องได้มีโชคมีหมาน ให้ได้พอได้ไปสร้างโบสถ์ซอยกัน ขอให้บุญกุศลแม่ใบบุญเพิ่นเฮ็ดมาค่ะ หนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนรวย FC แฟนช่องพร้อมค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะเขียนใส่กระดาษให้เด้อค่ะ ว่าโตใดเนาะค่ะ กะสิได้ชัดๆ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เขียนใส่กระดาษให้ ก็เป็นตัวเลขแท่งธูปเนี่ยค่ะ แต่ว่าสิเขียนให้ชัดๆ ซื่อๆ ค่ะ นี่ เลขบอกบุญเนาะค่ะ แม่ใบบุญจ้า เลขธูปเพิ่นจุดสองพระเด้อค่ะ แท่งแรก 559 แท่งที่สอง 091 ให้ตัดเล่นนำเด้อพี่น้อง ให้ตัดเล่นด้วยค่ะ สำหรับเลขธูปเพิ่น ตัดกันนี่55ผู้ใดมัก55ก็ตัด55 59 95จังซี่ไหมค่ะ1991 1001จ้ะถ้าว่า1001มันขี้หายก็ตัดแต่9119ก็ได้สำหรับผู้ทุนน้อยจ้ะ อันนี้เป็นเลขธูปเด้อค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นที่เพิ่นปล่อยสูตรมาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิทวนให้ฟังค่ะ มันไปชนกับเลขธูปเพิ่นพอดีแหม นี่จ้ะ อันนี้ที่เพิ่นปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดเลข VIP คุณแม่ใบบุญเนี่ย เป็นตัวเลขบอกบุญเป็นนั่น อันนี้เป็นสูตรเพิ่นที่เพิ่นปล่อยต่องวด แต่ว่าสาบนาลงไปแล้วจ้ะ เพิ่นให้วิ่งบนไปที่5เนาะ195 95 15 19มันไปซนกับเลขธูปเพิ่นนี่แหมจ้ะ สาบนาเลยว่ามันบ่แม่นอีหยังที่บังเอิญแล้ว เทวดาอาจจะให้โชคก็ได้เนาะค่ะ แล้วเลขล่างเพิ่นให้วิ่ง0 0 5 5 0เม็ดเดียว บนก็เม็ดเดียว195แต่เพิ่นบ่ได้ตัดให้เด้แต่สาบนาตัดให้จ้ะงวดก่อนเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งงวดก่อนที่สูตรเพิ่นเนี่ยค่ะงวดก่อนสูตรเพิ่นบ่ได้ตัดให้คือ5665ออกจ่อยพี่น้องออก865เพิ่นตัดตัว60กับ50เนาะปกติสาบนาสิจัด3ตัวเลยเด้วันนี้เพิ่นบ่ได้ตัดให้แต่ว่าสาบนาตัดให้อันนี้เป็นหวยสูตรเด้ออันนี้ชุดหวยสูตรเพิ่นจ้ะอันนี้ของเก่างวดวังหันฟังดีๆค่ะแล้วผู้ลางคนก็ถามหาเลขงวดเก่าสาบนามาเปรียบเทียบให้อยู่เด้อค่ะแค่มีเนาะจ้ะสังเกตดีๆพี่น้องอาจได้เฮเด้อค่ะเพราะว่าเลขธูปกับเลขสูตรเพิ่นชนกัน ไปที่5995 9119ชนกัน มีเฮจ้ะอ้าวก็ขอให้มีโชคนำกัน อย่าลืมเด้อค่ะ ในคลิปนี้ค่ะสาบนาขึ้นนี่ค่ะ ID Line เนาะค่ะผู้ใดอยากร่วมบุญสแกนจ่ายได้เลย ตาม ID Line นี่ค่ะเฮงๆรวยๆปังๆสู่คู่สู่คนเด้อสาบนากะบ่รู้ดอกว่าเลขสิออกตัวใดทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณคุณแม่ใบบุญเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่อง ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ที่นำตัวเลขมาวางในช่อง ก็ขอให้มีบุญสัมพันธ์บอกตัวได้ก็ขอให้ถึกนำกัน อย่าลืมเด้อค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขบอกบุญร่วมบุญได้จ้ะเอาเฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า